เขาจะเล่นต่อนะ เขาติดป้ายอยู่แล้วนะ
แล้วได้ประกาศก่อน
ครับผม
ประชาสัมพันธ์ก่อน
ครับผม
นะ ก็ผมให้นโยบายไปแล้ว
ครับผม
นะครับ ก็เมื่อมันสามารถจะดำเนินการนโยบายผมได้นะในผู้ไปป้าผมที่อำเภอผมจะขอบันทึก แบบบกสพีไว้เป็นหลักฐาน
ครับผม
นะครับ เพราะว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่นะครับเราจะปฏิเสธว่าเราสามารถที่จะควบคุมกำกับดูแลได้ นั่นก็คือ
วางให้เป็นหน่อย ไปเล่นก็เล่นเตาโล่นเราแก้วเอาต้องคว่ำต้อง
นั่นหูเลย ตกลงว่ามีการเล่นก่อนนะเนี่ย
มีเล่น
มีเล่นก่อน
เอาแก๊ส พอลูกเต่ากัน4-5 คน
นั่งอยู่ที่เตาเนี่ยตอนนี้เนาะเล่นกันตอนนี้
ครับครับอันนั้นห้องเรียนบางแก้ว
เล่นบักแก้ว
สมมติผมเล่น
ผม
รุ่นผมแก้วเหล้าตกว่าอันนั้นคนเรียนแต่เรียนบางแก้วครับ แล้วมันก็มีหลายครับ
เดี๋ยว
คุยแบบมันตีได้เนี่ยอะไรอ่ะ ก็ ผมให้นโยบายครับกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านว่าเรื่องมีการพนัน นะครับขอก่อนช่วงนี้มันมีเรื่องของโควิด
อันนี้ก็เจ้าของบ้านจะมาขอแล้วเนาะ
ขอไข
ตอนว่า คนที่มาร่วมงานอะขอว่าเล่น ติดป้ายที่ไว้แล้วนะเราก็มี ศพมาแล้ว
มีป้ายอยู่ในเนี่ย เลอะเนี่ย
มาไปไหนสักที
เอาดูไปไง
ไม่มีอย่างสักอย่างครับ เขาเว้นมาหรอครับ